สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นต่อเนื่องครับวันนี้ 24 เดือน 7 2024 นะฮะ SET ลบ 3.46 จุดนะครับก็จะเน้นที่ 52 Week High นะครับ DR แล้วก็ Top Gainer เนาะ ก็เลยนะครับไม่เชียร์นะครับก็แค่ชวนท่านทำการบ้านนะอย่าลอกหุ้นกันเพราะว่านะฮะ ตลาดแบบนี้ถ้าคุณลอกนะครับเละเทะแน่นอนผมการันตีเพราะมันไม่แม่นฮะ การเทรดที่ดีนะครับการเทรดที่แท้จริงนั้นน่ะ มันคือการบริหารครับ ไม่ใช่แค่ลอกหุ้นซื้อตามนะครับถ้าอย่างนั้นมันง่ายจริงนะโอ้โหไม่มีคนที่เจ๊งหุ้นนะครับ Exit Position Sizing แล้วก็ Trading Management สำคัญนะครับ ต้องรอด รักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของคุณนะฮะ ถ้าคุณเข้ามาด้วยความเชื่อว่าตลาดได้เงินง่ายนะฮะตลาดหุ้นทำให้คุณรวยเร็วนะครับตลาดหุ้นนั้นมัน easy easy เหลือเกินนะ ผมการันตีนะว่า คุณจะต้องเจ๊งยับเยินแน่นอนครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับถ้าคุณเล่นหุ้นขาดทุนนะครับ ผมมีสอนนะแต่ว่าคุณต้องแสดงตัวว่าคุณอยากเรียนจริงนะ เพราะผมสอนน้อยมากครับเดือนหนึ่งผมสอนเพียงแค่4คนฮะผมขอคัดหน่อยนะ ว่าคนไหนที่น่าสอนนะครับ ก็ สามารถที่จะแสดงความต้องการได้ครับ แสดงไงก็ได้ผมอยากสอนคุณนะฮะ <laughs> inbox ไปด้วยแล้วกันฮะ เมื่อวานโพสต์ไปก็มีคนมาแสดงความสนใจหลายคนแต่ดูทรงแล้วไม่น่าสอนนะแต่ละคน <laughs> ก็ว่านไปนะก็ นี่ฮะ ผมคิดว่าการสอนคนนั้นมันก็ต้องอยู่กับว่านักเรียนอ่ะเขาเชื่อผมหรือเปล่าถ้าเชื่อผมก็พร้อมสอนแต่ถ้าไม่เชื่อก็ ยากที่จะสอนนะครับเรื่องนี้มันการเทรดมันเป็นเรื่องของ มันไม่ใช่แค่การระบุจุดซื้อไม่ใช่การคัดหุ้นนะครับไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เลยบอกเลยนะว่า เป็นเรื่องของความเข้าใจนะครับ exit position sizing การบริหารการเทรดนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับ mindset ต้องได้ มันสะท้อนจากความเชื่อสะท้อนจากสิ่งที่คุณ present ให้ผมเห็นว่าคุณอยากเรียนแค่ไหนนะครับ กฎทำการเทรดนะครับคือ cut your loss short and let your profit run นะฮะ นี่ฮะกราฟหุ้นแบบนี้เซตนี้นะฮะก็ลงต่อแต่ก็มีการทิ้งไส้นะก็ ดูเหมือนจะดีก็ว่ากันไปนะ52 Week High นี้ติด3ตัวนะ CSR ตัวนี้ก็ มันซื้อผมก็รู้ที่ทำไมมันมีการซื้อเม็ด ทีละเม็ดทีละเม็ด CSR เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่ามีการซื้อยังไงครับอ๋อ ซื้อ100หุ้นครับ ซื้อวันละ100หุ้นฮะก็ขึ้นเงี้ยครับโอ้เป็นอะไรที่ ครับคล่องต่ำเนี่ยผมไม่เข้านะเป็นความเสี่ยงครับเป็นความเสี่ยงเหลือเกินนะฮะ ปล่อยให้คนเขาซื้อวันละ100หุ้นไปนะฮะ SMFG 19ครับตัวนี้เป็น DR นะครับ เปิดแก็บเทลงมาครับก็ fall break out นะ SCS ตัวนี้ผมเข้านะตัว SMFG เนี่ยผมเข้านิดหน่อยนะ ตอนนี้ผมยังกำไรอยู่ป่าวะกำไรอยู่ครับ เพราะว่าทุนผมไม้แรกผมค่อนข้างต่ำนะผมซื้อไม้นี้ก็ซื้อนิดเดียวครับ ผมซื้อแค่200หุ้นเองครับก็ถือว่าไม่ดึงทุนไปมากนักนะก็ ยังทนได้ครับยังมีกำไรอยู่นะฮะ คือการเทรดผมมันจะเป็นแบบที่เรียกว่าเป็น position sizing กับ progressive exposure นะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่า คุณอยู่ในเกมนานพอครับจนคุณรู้ว่าการเทรดมันคืออะไรกันแน่นะคุณจึงทำได้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ มือใหม่นั้นเรียนรู้ยากนะ ต่อมา52ไม่ใช่สิ52วิหายมากเลยเนาะ Top Gainer ครับเป็นไงบ้างครับ Top Gainer มีหุ้นที่ฟื้นจากหลุมมานะฮะ YGG ฮะ มันผุดมาจากหลุมนะฮะนี่ครับ <laughs> ดีดจากก้นนะฮะ EA ครับ EA มันผุดมาจากหลุมครับโอ้โห ฮารามินะฮะ อะไรอีก NRF เอาตัวที่มันมีราคาหน่อยนะ นี่ฮะผุดจากหลุมเช่นกันนะฮะ AS เช่นกันครับเฮ้ย AS ดีดดีนะเนี่ยมีการดีดขึ้นมานะฮะ ผมชอบโมเมนตัมนี่ว่ะ ดีดขึ้นเงี้ยน่าสนใจโมเมนตัม1 2 3 4มีพลังใช้ได้เลยเนาะMVP เหรอ พับข้องต่ำปะโอ้เสียสลึงเนาะ next มันผุดมาจากหลุมไหมแล้วครับตัวนี้โอ้ยังมีอะไรที่ดีเลย C Fresh ครับ ดีดขึ้นเล็กดีดขึ้นก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับก็ ยังคงสวยอยู่นะแต่ว่ายังไม่ทะลุครับTTI เนี่ยสภาพคล่องต่ำปะสภาพคล่องต่ำเนาะ TFG ครับ ดีดขึ้น มีพลังกันนะ BBGI เป็นไงตัวนี้โดนเทหนัก โอ้โห ทุเรศ โคมันฉี เป็นไงโคมันเป็นไง อ๋อ วอริกครับวอริกเป็นไงครับ โอ้โหเดี๋ยวนะดูภาพใหญ่เป็นไงบ้าง โอ้โหลงนรกแตกจริงฮะ ปล่อยมันไปปล่อยมันไป PK AAV เอ๊ะดูเหมือน มีการโพสต์ถึงหุ้นตัวนี้ไว้อาจจะงบมาใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่ก็ยังคงโอ้โหโอ้โห ปล่อยเข้าไปครับเนี่ย DR ครับ DR เป็นไง ASML 01ครับ โอ้ ยังคงไม่ถึงไหนนะ บาบา80โอ้ ไปตู้80โอ้ BYD com 80ตัวนี้ปริมๆนะผมตั้งท่าจะขายนะครับมันดูทุเรศแล้วนะฮะ ปริมๆมันนะ CN 01ครับ เปิดกลับลงทุเรศเลยฮะ CN Tech 01คือแนวทางการลงทุนผมนะการเทรด ผมจะไม่แคร์หุ้นนะครับ ผมจะให้หุ้นมันแข่งตัวกันเองว่ามันสมควรจะอยู่ในพอร์ตผมหรือเปล่าผมยิงขนาดนั้นนะ ผมไม่ใช่ทาสหุ้นครับแต่ผมจะเป็นคนที่บริหารจัดการหุ้นนะครับ ผมว่า mindset แบบเนี้ย ไม่ค่อยมีใครสอนคุณหรอกครับแต่ผม จะให้คุณเรื่องนี้ครับนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณตกคุณเทรดนะ เป็นทาสหุ้นนะครับรับรองว่าคุณพังแน่นอนครับ คุณต้อง ใหญ่กว่าหุ้นฮะ หุ้นต้องแข่งกัน มันต้องยืนดีครับถึงอยู่ในพอร์ตคุณได้ครับผมเคยแคร์นะว่าต้องตัดขาดทุนหุ้นสักตัวหนึ่ง อ่อนแอก็แพ้ไปครับเพราะว่าผม มีแนวทางครับ มีวิธีการที่จะได้หุ้นผู้ชนะตัวใหม่ อย่างไม่ยากเย็นครับหุ้นตัวใหม่เนี่ยหุ้นผู้ชนะตัวใหม่มันรอให้ผมเข้าอยู่ตลอดเวลาครับผมไม่กลัวนะฮะ จบรอบก็จบไปครับแต่ ในการเทรดนะ10 ครั้งเฉลี่ยกันนะ ผมมีกำไรติดมือเสมอครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วก็ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าระบบที่ผมใช้นั้นมันเป็นอะไรที่ สบายใจแล้วกัน <laughs> E1 ครับ E1V ก็ลงต่อนะฮะ ผมมีแย่น้อยมันดันขึ้นไป undercut นะแต่ก็รอดูต่อไปเป็นยังไงนะ FUE ตัวนี้เมื่อวานผมขายวันนี้ผมซื้อคืนนะเพราะดันกลับมาปิดยืนเหนือเส้นตัว super trend ได้นะฮะ ซื้อเล็กน้อยครับก็เป็นการเข้าไม้แรก แบบเดิมครับผมจะไม่สนใจว่าครั้งก่อนผมมีทุนเท่าไหร่นะผมไม่แคร์จบไปแล้วฮะ เป็นการเริ่มต้นการเทรดครั้งใหม่เสมอนะครับ Gold 19ก็ ลงต่อนะครับ HK01 แต่ก่อนนะเดือนที่แล้ว HK เนี่ย2เดือนที่แล้วนะผมค่อนข้างชอบ DRHK นะแต่ว่าตอนนี้ผมออกไปนะครับเพราะว่ามันลงต่อนะมันอ่อนแอแล้ว HK13 แต่ถ้ามันทำตัวดีผมก็พร้อมเข้าใหม่นะผมแต่ตอนนี้มันไม่ดีครับมันไม่สวย HK13 ก็ลงต่อ HKCE ก็ลงต่อครับนะฮะ HK Tech 13 ก็ลงต่อครับ มีตัวใหม่วันนี้เว้ย อินเดีย อินเดีย ESG ครับ19นะเป็นไงว้าวแดงลงมานะฮะ ใจเย็นๆครับรอดูต่อไปครับนะ Japan อย่าเพิ่งรีบเข้า ลงต่อครับผมคิดถูกเมื่อวานผมขายนะครับก็จบนะฮะLVMH คือการขายหุ้นนะครับมันไม่มีทาง perfect นะบอกก่อนนะมันไม่ perfect นะครับ ถ้าคุณเทรดจริงครับคุณอยู่ในเกมนานๆพอนะคุณจะรู้ว่าโอ้การออกคุณนั้นนะการขายออกคุณนั้นนะ ถ้าไม่ขายไวเกินไปก็ช้าเกินไปครับ คิดเสมอว่าคุณมีโอกาสคิดผิดครับ ขายออกไปแล้วเนี่ยต้องคิดเผื่อว่าเอ๊ะถ้าฉันขายแล้วมันคันละเด้งเราทำยังไง มีแผนสำรองครับ คุณสามารถซื้อคืนได้ครับ ซื้อคืนแต่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะไม่ใช่ว่าซื้อคืนแล้วทุ่มแบบว่าเหมือนอยากจะแก้แค้น เหมือนอยากจะแก้มือไม่ใช่ครับก็เป็นแค่การเทรดครั้งใหม่เท่านั้นตามสัญญาณซื้อ รอบใหม่เท่านั้นครับอย่าคิดว่า อย่าเอาอดีตมาผูกพันตัวเองครับจบแล้วจบไปครับนี่เป็นวิธีการที่ทำให้คุณนั้น อยู่รอดในตลาดได้ครับเพราะว่า คุณจะไม่มีทางเทรดด้วยอารมณ์นะครับคุณเข้าตามระบบตลอดเวลานะฮะ อันนี้ LVMH ก็จบแล้วครับจบไปนานแล้วครับตั้งแต่เนี้ย ตอนนี้นะ นี่ครับหลุยส์วิตตองไม่สนใจครับผมไม่สนใจชื่อครับแต่ว่าถ้ากราฟมันห่วยนะ ผมหนีฮะแล้วก็เนี่ยเหมือนกับว่า ชื่อหุ้นนะครับ ทำกิจการอะไรมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผมมาเพื่อที่จะคือเป้าหมายผมคือเลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้น ถ้าเป็นขาลงผมหนีฮะผมไม่สนใจฮะ NDX01 เป็นไงฮะ ว้าก็ยังพักตัวอยู่ข้างล่างเนาะ NetEase 18 10เป็นไง โอ้ย แล้วเปิดแกปเล็กน้อย Nintendo 19ครับเป็นไงโอ้อยู่ข้างล่างนะ ผิงอัน 80 โอ้ SIA 19 โอ้ยลงเว้ยลงเว้ย เริ่มโดนเทเว้ย ซิงเทล 80 โอ้ยงามย้อย ดันขึ้นไปปิด ไฮเดิมนะครับ สวยครับ SMFG 19 ตัวนี้ว่าเลยเนาะแทงแดงเทลงมาเนาะ Sony 80 อูกระแทกลงแหละ สตาร์ 5,001 อ่ะ ลงอีก สเต็ก 19 พักตัวดีไว้ไม่เร็ว เทนเซ็น 80 โอ้ลงต่อครับนะก็ทุเรศนะฮะ ตัวนี้ผมเคยหวังนะ เพราะว่าทรงมันสวยว่ามันเป็นเหมือนกับ ตอนแรกนะ เป็น double top นะ double bottom นะ คิดว่าเฮ้ยทะลุได้น่าสนใจเว้ย แต่พอมันลงมันก็ ยอมรับสภาพไปแล้วว่าเป็นคิดผิดนะ ก็ยอมไปนะฮะ โตโยต้า จงเชื่อในสิ่งที่ราคามันแสดงออกนะ ถ้ามันจบก็จบครับนะอย่าไปอะไรกับมัน คุณมีโอกาสมากมายนะฮะ ประเด็นคือการมองว่ามีโอกาสมากมายเนี่ย มันช่วยได้นะ ทำให้เรานั้น กล้าตัดขาดทุนหุ้นผู้แพ้ไปครับ ไวครับนะฮะ เวนเจอร์ 19 ดีดไปได้เล็กน้อยเนาะ สุดท้ายครับเสี่ยวมี่ 80 โอ้ยก็ทุเรศนะฮะ วันนี้ก็ดูแบบว่าซึมๆนะ แต่ผมก็มีเข้าอยู่บางตัวนะครับ แต่เข้าในหุ้นที่มันอย่างเช่น WPH นะฮะ ตัวนี้เมื่อวานผมไปครับ วันนี้ดีดกลับไปใหม่ผมซื้อคืนนะ แต่ผมซื้อด้วยไม้แรกน้อยมากครับ เล็กก่อน ไม่แน่ใจว่ามันจะดีดขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้าดีดขึ้นผมก็พร้อม ถ้าทะลุ ฐานได้ผมก็ซื้อเพิ่มนะ แต่ว่า มันก็เป็นการเทรดครั้งใหม่ผมละที่ ครั้งที่ผ่านมาก็จบเลยนะฮะ ผมมีเข้าตัวใหม่อยู่ C Farm อะ C Farm เนี่ย ผมเคยออกตั้งแต่ตอนแท่งนี้นะแท่งแดงครับ แท่งแดงยาวกลืนกินนะ แต่ดูอีกทีเฮ้ยมันลงมากระแทก ระดับแนวต้านเดิมไว้มันไม่หลุดเว้ย ผมเลยแย่เล็กน้อยแย่ไปเล็กน้อยครับ ดูก่อนจะยังไงดูสถานการณ์นะ เล็กมากครับ ไม้เล็กมากครับ ดูก่อน ดูเหมือนจะดี ดูเหมือนจะดีว่าเอ๊ะอย่างน้อยเนี่ยแนวรับมัน พอเอาอยู่เว้ย แล้วก็โคโคโค่นะ โคโค่นี้ก็แย่นิดเดียวครับ เพราะว่ามัน undercut กลับขึ้นไปนะ ลองดูก่อนแล้วกัน คือการซื้อผมไม่ใช่การซื้อแบบว่าจัดหนักรีบรวยนะเพราะผมเชื่อว่านะผมยอมรับว่าการซื้อผมมันไม่ได้แม่นนะฮะ ผมมองในแบบความน่าจะเป็นนะครับดังนั้นเนี่ย ทุกการซื้อผมมีโอกาสผิดเสมอผมจึงไม่ทุ่มซื้อ ไม้แรก กับหุ้นที่ มันยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองนะว่ามันแบบว่ามันดีพอมันแข็งแกร่งนะครับโอเคละการ break out ก็สื่อมันแข็งแกร่งแต่ว่า false break out เกิดได้เสมอถ้าคุณ มั่นใจมากนะว่ามันตรงตามสูตรแล้วคุณเข้าจัดเต็มนะพังนะครับพังแน่นอนครับ เพราะว่า win rate ของการเทรด break out นั้นไม่สูงครับ ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องอะไรครับ ไม้แรก ซื้อน้อยครับ ถ้ามันขึ้น ซื้อเพิ่มแต่ไม่ซื้อขึ้นรอขายครับเท่านี้ฮะหลักการนี้ช่วยได้เนาะ ใจเย็นครับแล้วคุณจะ มีโอกาสทำเงินจากตลาดได้สม่ำเสมอนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ